เหมียวเหมียวเหมียวอันนี้เหมียวท้องมามาจากไหนไม่รู้มาอยู่บ้านโอ้ท้องโตแล้ว เหมียวใกล้คลอดแล้วจะได้น้องมาเลยนี่ มามา มาเร็วมากินไก่นี่เร็ว อ้าวไก่ให้กินเออ เออกินเลยกินเลยกินเลย กินเลยลูกกินเลย กินเยอะเออ เออ ไม่มีใครแย่งหรอกเอาไปไหนทีนี้ เออ กินเลย อ่า งวดนี้ให้โชคหน่อยเด้องวดนี้เด้อ งวดนี้ให้โชคสักสามตัวเด้อเหมียวเด้อ เหมียวเทา อืม เออเออกินเลยกินเลย กินเลยไม่มีใครแย่งหรอกกินเลย กินเยอะเยอะนะ อืม กินไก่ เค เอฟ ซี กินแล้วออกมาหลายๆตัวเด้อให้โชคเลยเด้อ อืม กินเลยกินเลยไม่ต้องมองหน้า อืม เดี๋ยวออกลูกกี่ตัวเดี๋ยวจะลงให้คลิปให้ดูอีกทีนะครับเดี๋ยวให้มันออกลูกอีก ออกลูกเดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูมาเหมียว เหมียว แมวแมว แมวแมว เฮ้ย เฮ้ย อ่าอ่าเท่านี้ก่อนนะครับเออเออกินเลยกินเลยกินเลย